สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับแพดกลองไฟฟ้านะครับ เอาไว้สำหรับพกพา ดีไซน์ตอนแรกเนี่ยเห็นไกลๆนะมันอาจจะดูขัดตานะครับ แต่พอได้ลองตีจริงๆเนี่ยเฮ้ยสรีระมันได้ว่ะ จุดวางที่เขาวางมาเนี่ยเขามีแนวคิดมาไว้หมดแล้วนะ ว่าอยากจะจัดทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกระเป๋าใบเดียว แล้วก็วางอยู่บนขา snare อันเนี้ย work มากและเสียงสุดยอดเลย มาถึงอรรถประโยชน์ของมันก่อนนะครับ เขาออกแบบมาให้เป็นแพดกลองไฟฟ้าสำหรับพกพาเป็น backpacker รุ่นนี้เลยของยี่ห้อ PlayDrumsboy เพเขาให้ snare ที่เป็น pad หนังมุ้งมา ตัว snare นี่ครับที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้ขนาด 8 นิ้วครึ่งนะครับ รวมขอบไปด้วย แล้วก็สามารถขันความตึงได้นะครับ ปรับเปลี่ยนเสียงแยกชิ้นได้ทุกใบเนี่ยโมดูลนะครับ โมดูลตัวนี้ผมว่าเป็นโมดูลที่ราคาเริ่มต้นที่แบบฉลาดที่สุดเสียงดีที่สุดที่เคยลองมานะ เขามีชุด kit ให้ถึง 10 ชุด แล้วก็ User Kit อีก 5 ชุด มาดูพอร์ต Line Out กันบ้างนะครับ พอร์ต Line Out ของเขานะครับ เขาสามารถใส่หูฟังซ้อมได้ Main Out ไปที่ตัว Mixer ได้นะครับ แต่ว่า Main Out ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบระบบ mono โดยรวมแล้วราคานี้ 6,900